สาม นายพรานกะเหรี่ยงศูนย์พักพิงบ้านต้นยางออกนอกพื้นที่ ควงปืนแก๊ปล่าสัตว์โดนรวบกลางป่า นายยุทธพงศ์ ดำศรีสุข หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่า ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีนโยบายให้อุทยานแห่งชาติลาดตระเวนป้องกันและปราบปรามจับกุมขบวนการลักลอบล่าสัตว์ป่าในเขตพื้นที่อุทยานอย่างเคร่งครัด โดยนายชุติเดช กมลณชนุช ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งได้สั่งการให้อุทยานในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีปฏิบัติตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาระดับสูงอย่างเข้มข้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ พันเอกปิยเนตร ภัทรศาสตร์วัตวงศ์ รองผบ.ชุดเฉพาะกิจลาดย่า พันเอกสรรเสริญ ไพรโสภาผู้บังคับชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ สิบสี่ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติที่ทพเจ็ด เวียคาดี นำโดยนายพงกรศรีมาพนักงานพิทักษ์ป่าหัวหน้าหน่วย เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติที่ทพเก้า ปไรโหนก เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรี และเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ หนึ่งสี่ศูนย์หก ได้ร่วมกันออกปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิและพื้นที่ป่าบริเวณชายแดนไทยพม่า ช่องทางเยซิตี้ตามที่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าจะมีกลุ่มคนแอบลักลอบเข้าไปล่าสัตว์ในเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิในพื้นที่ป่าติดแนวเขตชายแดนไทยพม่า หลังจากได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ได้สนธิกำลังออกลาดตระเวนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้การเดินเท้าเริ่มต้นจากหลังหมู่บ้านบ้านใหม่พัฒนาหมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี เดินไปยังพื้นที่เป้าหมายป่าห้วยตะลุงโคะ และป่าห้วยองค์พระ จนกระทั่งเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เจ้าหน้าที่ได้ลาดตระเวนไปถึงป่าห้วยองค์พระ ท้องที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี พบกลุ่มควันไฟ บริเวณลำห้วยองค์พระ จึงได้กระจายกำลังเข้าตรวจสอบ ขณะเข้าตรวจสอบ มีร่องรอยกลุ่มบุคคลไม่ทราบจำนวนเข้ามาตั้งแคมป์ล่าสัตว์ มีการผูกเปลนอนจำนวนสามผืน มีร้านย่างเนื้อด้วยไม้ไผ่ มีซากสัตว์บางอย่างวางอยู่บนร้านดังกล่าว เจ้าหน้าที่ได้วางแผนกำลังในการดักซุ่ม กระทั่งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัด มาจากทางทิศใต้ เวลา สิบแปดนาฬิกาได้ยินเสียงปืนอีกหนึ่งนัด ดังมาจากทิศเหนือ ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีพบบุคคลเป็นชายเดินมาตามร่องห้วยในทิศใต้ ลักษณะถือปืนแก๊ปสะพายย่าม เดินขึ้นมายังแคมป์พักดังกล่าว คณะเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเข้าจับกุม และสามารถจับกุมเอาไว้ได้จำนวน สาม คน ประกอบด้วยนายต้าซุยไม่มีนามสกุลอายุ สี่สิบแปด ปี นายเอกาลูทูไม่มีนามสกุลอายุ สามสิบเก้า ปี และนายซอคาเลไม่มีนามสกุลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ทั้งสามเป็นชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยการสู้รบ บ้านต้นยางหมู่ที่ห้า ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ได้ตรวจของกลาง มีไว้หรือได้ใช้ในการกระทำผิดจำนวน สิบห้า รายการประกอบด้วย หนึ่ง ซากงูเหลือมรมควัน น้ำหนักรวม หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม สอง ซากตะกรวดรมควัน น้ำหนักรวม หนึ่ง กิโลกรัม สาม ซากกระเพาะเม่นหางพวงรมควัน น้ำหนัก สี่ร้อย กรัม สี่ ปืนยาวบรรจุปากปืนแก๊ปประกอบขึ้นเอง เส้นผ่าศูนย์กลางปากลำกล้องประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ความยาวลำกล้องประมาณ เก้าสิบเก้า เซนติเมตร จำนวนหนึ่งกระบอก ยึดได้จากนายต้าซุยไม่มีนามสกุล ห้า ปืนยาวบรรจุปากปืนแก๊ปประกอบขึ้นเอง เส้นผ่าศูนย์กลางปากลำกล้องประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ความยาวลำกล้องประมาณ เจ็ดสิบสาม เซนติเมตร จำนวนหนึ่งกระบอก ยึดได้จากนายเอกาลูทูไม่มีนามสกุล หก ปืนยาวบรรจุปากปืนแก๊ปประกอบขึ้นเอง เส้นผ่าศูนย์กลางปากลำกล้องประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ความยาวลำกล้องประมาณ แปดสิบเก้า เซนติเมตร จำนวนหนึ่งกระบอก ยึดได้จากนายซอคาเลไม่มีนามสกุล เจ็ด ชุดเครื่องกระสุนปืนประกอบด้วย เม็ดตะกั่ว ดินปืน ดินดำ เม็ดแก๊ปกระดาษ และใยมะพร้าวฉีกละเอียดจำนวน สาม ชุด แปด มีดเหน็บจำนวน สอง เล่ม เก้า มีดอิโต้จำนวน หนึ่ง เล่ม สิบ หนังสติ๊ก หนึ่ง อัน พร้อมกระสุนดิน ยี่สิบสอง ลูก สิบเอ็ด ไฟฉายคาดหัวจำนวน ห้า อัน สิบสอง ไฟฉายมือถือจำนวน หนึ่ง อัน สิบสาม เปลจำนวน สาม ผืน สิบสี่ ย่ามกระสอบสะพายข้างจำนวน สาม ใบ และ สิบห้า เป้กระสอบสะพายหลังจำนวน สี่ ใบ ผู้ต้องหาทั้งสามรายให้การรับสารภาพว่า พวกตนทั้งสามเดินเท้าเพื่อเข้าล่าสัตว์ในเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ โดยเริ่มออกจากศูนย์พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยการสู้รบบ้านต้นยาง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเดินตามสันเขาร่องห้วยในพื้นที่ป่า และมาถึงจุดเกิดเหตุในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม จากนั้นได้ออกไปล่าสัตว์โดยใช้อาวุธปืนแก๊ป ซึ่งแต่ละคนมีอาวุธติดตัวคนละกระบอก หลังจากผู้ต้องหาทั้งสามรายให้การยอมรับสารภาพเจ้าหน้าที่จึงจดทำบันทึกเรื่องราวเอาไว้เป็นหลักฐานก่อนที่จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีดำเนินคดีตามกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด